เยอะนะครับ
คอย
ได้ ผมครับ
อันนี้ขายหมดไวไหมอะแม่
หมดค่ะหมดไว
กี่โมง
ประมาณ ทุกทีก็9 โมงหมดวัน
9 โมงก็หมดแล้ว
จ้ะ
โอ้โห
ลาบจ้ะลาบดิบจ้ะ
อันนี้ลาบดิบก็มีนะแม่
จ้า
อ่านี่น่ากินมากเลย
<laughs>
แม่สูตรจากไหนแม่เป็นคนที่ไหน
คนลำปางจ้ะ
อ๋อคนลำปาง แม่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะเนี่ย
50 บาทจ้ะทุกอย่าง50 บาทจ้ะ
50 บาท อืม
น่ากิน
ว้าว
มาช้ามัวไปเอาหมู
เออผมกลัวจะหมดไงผมก็เลย
<laughs> สั่งได้เลยค่ะลูกสาว
อ่าครับ
เดี๋ยวหนูมาเอานะได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดเช้านะคะ อยู่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะก็ตลาดเช้าตรงเนี้ยเขามีร้านเยอะเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านของป้าแมวอาหารเหนือนะคะ น่ากินทุกเมนูนะคะคุณผู้ชม อาหารเหนือเอาจริงๆหาทานยากอยู่นะ แล้วก็ คือแม่เขาให้เยอะด้วยนะคะ ลูกค้าแม่ก็เยอะเลยนะ เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะไปชมกันค่ะ กับข้าวป้าแมวนะคะ เป็นอาหารเหนือนะ ตลาดเช้านะคุณผู้ชม ตลาดเช้าที่แก่งคอยนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ
คุณน้ำเงี้ยวถุงจ้ะ
ใช่ไหมล่ะ
เอาถุง
ถูกครับ แล้วก็
พี่เอาฮังเลถุงใช่ไหม
บัตรคิวอย่างที่ว่าแหละทำเป็นเลขแล้วก็เจาะ
แม่ของหนูเอาลาบเหนือฮังเล อย่างละถุง
ค่ะ
เยอะนะครับ
คอย
ได้ผมครับ
อันนี้ขายหมดไวไหมอะแม่
หมดค่ะหมดไว
กี่โมง
ประมาณ ทุกทีก็9 โมงหมดวัน
9 โมงก็หมดแล้ว
จ้ะ
โอ้โห
วันนี้มาสาย
มาช้าอด <laughs> เอาวันนี้มาสายหน่อย
วันนี้มาสายหน่อย ลาบดิบมีนะครับวันนี้
เอาแบ่งให้กับทางเลครับ
ฮังเล
เหนือ
อันนี้ลาบจ้ะลาบดิบจ้ะ
อ๋อนี่ลาบดิบก็มีนะแม่
จ้า
อ่านี่น่ากินมากเลย
<laughs>
แม่สูตรจากไหนแม่เป็นคนที่ไหน
คนลำปางจ้ะ
อ๋อคนลำปาง
เท่าไหร่คะเนี่ย
50
เมื่อกี้นี้ให้แบงค์ร้อย
อ้าว อันนี้
<laughs> แม่ค้ายังไม่ตื่น
เอาให้ลุงนะ ลาบถุงนะจ้ะลาบถุง
อืม
ข้าวซอย ซอยข้าวซอย
ลาบ แม่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะเนี่ย
50 บาทจ้ะทุกอย่าง50 บาทจ้ะ
50 บาท อืม
ข้าวซอยที่สั่งไว้อะค่ะ
ครับ
แน่นนะ
ไม่ได้สั่งไว้นะมีคนสั่งไว้เราไม่ได้สั่งไว้นะ
อ๋อไม่ได้สั่งไว้ใช่ไหม
เดี๋ยว รัดคิวเขาเอาไป
เอาไปก่อนก็ได้
กับลาบค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
อันนี้ของ
มีข้าวซอยเอาข้าวซอยชุด
ได้ค่ะ
ข้าวเอาข้าวซอยสองแล้วก็ลาบหนึ่งนะ
ของหนู ของหนูเอาฮังเล
ฮังเลหนึ่งแล้วก็ลาบเหนือหนึ่งแม่แล้วนั่นแกงอะไรนะ
โอเค คั่วแค่ไก่จะลูก
อ๋อ
ครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวนะครับ
น่ากินแม่แล้ววันปกติแม่ขายตรงไหนอะ
ตลาดบุญนาคจ้ะ
ที่ไหนอะแม่
ตรงป่าไผ่ตรงทางไปไหนนะลูกโรงงานจ้ะ โรงปูน
โรงปูน
SCG โรงปูน SCG จ้ะ
อ๋อตรงนั้นขายทุกวันเหรอคะแม่
ค่ะขายหยุดวันพฤหัสกับวัน
อืม
จันทร์ครับ
พฤหัสกับจันทร์
จ้ะ
แต่ที่ชัวร์ๆแน่ๆก็ตรงนี้ไม่เคยขาด
จ้ะ
ไม่ขาดไม่ลาไม่มาไม่สาย <laughs> มาตลอดนะคะวันอาทิตย์นะคุณผู้ชมตอนเช้าเอาให้ขายก่อนแม่
อันนี้ของหนู
โอเค
ของหนู100จ้า
ครับแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใจเย็นไหม ใจเย็น
ฮังเลน่ากินน่ากินนะคุณผู้ชม
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
หากินยากมากนะคะอาหารเหนือ
แต่ว่าที่บุญนาคก็มีเป็นบางวันไอ้พวกแกงฮังเลอะไรอย่างเงี้ยแต่วันอาทิตย์ตรงนี้จะมีทุกอาทิตย์
อืม ทุกอาทิตย์
จ้ะ
ค่ะ
ให้พี่เขาไปก่อนก็ได้
ลาบเหนือ
ไหนนี่เหรอ ลาบเหนือค่ะ
นี่
ให้พี่ ให้พี่เขา
50 บาท
หอมเครื่องมากค่ะ
ข้าวซอยสองชุด
ข้าวซอยสอง
เดี๋ยวมาเอานะ
ได้ครับ
ร้านแม่นี่ข้าวซอยนี่น่าจะเป็น signature แน่เลย <laughs> ลูกค้ามาสั่งแต่ข้าวซอยข้าวซอย
ลาบนะคะ ลาบนะคะ
ลาบ อืมลาบก็ขายดี
ที่ตลาดบุญนาคจะมีลาบทุกวันค่ะ
อ๋อตรงนั้นก็คือจะมีลาบทุกวันเลยค่ะ หน่อยอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้เหรอคะ
จ้ะ
อันนี้น้ำเงี้ยวจ้า
น้ำเงี้ยวก็ทานกับขนมจีน
จ้าจ้าจีนขนมจีนค่ะอันนี้ลาบเหนือจ้า
อ่า ตีนไก่ แล้วจะเป็นลาบดิบ
ลาบดิบจ้า
นี่เป็นลาบดิบนะคุณผู้ชม
จ้า จ้า
นี่
อันนี้แกงฮังเลค่ะ
มาต่อที่แกงฮังเล
แกงฮังเลสามชั้นนะคะ
โอ้ยดูความชิ้นเป็นชิ้นๆเลยค่ะคุณผู้ชม
จ้า
สั่งได้จ้าลูกค้า
อันนี้คั่วโฮะค่ะ
นี่ครัวโฮะนะคะ
คั่วโฮะค่ะ กับข้าวเหนือค่ะกับข้าวเหนือค่ะอันนี้ลาบหมูจ้ะลาบหมูกับลาบคั่วจ้ะ
อือหือ อร่อยพี่อร่อย
ลาบคั่วจ้ะ
กับคั่ว สุกแล้ว
สุกแล้วอันนี้เป็นคั่วแคไก่
คั่วแคไก่
จ้า
ลำปาง ใช่ไหม
ค่ะ คนลำปางค่ะ
คนลำปา
อันนี้ที่เขาสั่งไว้
แล้วแม่มาขายที่นี่ได้นานหรือยังอะคะแม่
อ่าได้ประมาณสักเท่าไหร่สักเดือนหนึ่งได้มั้งลูก
สระบุรี หืม
ถึงไหม
3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้วเหรอ
นี่เอาน้ำเงี้ยวถุงหนึ่งครับ
ค่ะ
น้ำเงี้ยว
แล้วก็ อันนี้อะไร
ลาบดิบ
ลาบเหนือดิบ
ลาบดิบจ้ะลาบเหนือ
อ่า
ลาบดิบ
อันนี้
จ้าจ้ะ
ตักน้ำเงี้ยวขึ้นคะ
เอาแล้วแม่แต่ก่อนแล้วแม่ขายตรงไหนอะทำไมถึงเพิ่งมาขายได้3 เดือนนะ
ผมก็ตามหาอยู่
อ๋อตรงนี้
ตลาดเขาเพิ่ง
อ๋อครับ
เห็นก็บอกว่ามีรถเข็นรถเข็นผมก็งงเหมือนกัน
ตลาดเขาเพิ่งเปิดอันนี้
อืมตลาดเขาเพิ่งเปิด แต่จริงๆก็ขายอยู่สระบุรีนานแล้ว ใช่ไหมแม่
อ่า
งั้นเอาลาบดิบแทน
จ้ะ
ปีหนึ่งได้
อ๋อปีหนึ่งได้
น้ำเงี้ยวถุงนึง
พ่อแม่เพิ่ง
อืม
มาอยู่
อ๋อค่ะ
แม่เพิ่งมาจากลำปาง
อืม สาวเหนือสาวเหนือ
สาวเหนือสาวเหนือเจ้า
<chuckles> ลาบดิบ
น้ำเงี้ยวถุงนึง
ลาบดิบก็ราคาเท่ากันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
50เท่ากัน
ค่ะ
ลาบดิบ60 ค่ะ
60 บาท
อ๋อ 60 บาท
ค่ะ
อืม
ค่ะ60 บาท จ้า60 บาทจ้ะ สามอย่างนี้ใช่ไหมคะ
น้ำเงี้ยวถุงนึง
น้ำเงี้ยวอีกชุดหนึ่งลูกของพี่เสื้อแดง
จ้ะ
ของคุณลุงเอาลาบดิบกับอะไรคะ
อ่าลาบเดี๋ยวแล้วก็
ของพี่หมด
น้ำเงี้ยวครับ
ลาบดิบน้ำเงี้ยว <chuckles> เนี่ย
ข้าวซอย
อันนี้ลาบดิบค่ะ
ขนม
น่ากิน
อ๋อ
มาช้ามัวไปเอาหมู
เออผมกลัวจะหมดไงผมก็เลย
<laughs> สั่งได้เลยค่ะลูกสาว
250 210 บาท
อ่าครับ
ขอบคุณนะคะ
อืมสี่ถุงห้าถุงนะคุณคนหนึ่ง
ที่สั่งไว้ ข้าวซอย
ไว้
เท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะ
สั่งได้เลยค่ะ
ลาบ เอาลาบตรงนี้จ้ะน้ำเงี้ยวมาชุด พอดีวันนี้ลืมเอาโต๊ะมาตัวหนึ่ง
อ๋อ ตลาดตรงนี้ก็ปิดไปช่วงโควิดเนาะแม่เนาะนานเหมือนกัน อันนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณ3-4 เดือนนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าตลาดตรงนี้เปิดแล้วนะ แล้วก็มีกับข้าวเหนือเนี่ยจะอยู่ท้ายๆเลยอยู่ติดกับสถานีตำรวจ
ข้าวเหนือป้าแมวจ้า
กับข้าวเหนือป้าแมวนะคะอย่าลืมอ่านป้ายจำแม่ค้าดีๆนะ
ข้าวดิบจ้ะของคุณลุง
น้ำเงี้ยวเนาะ ขอบคุณนะคะ
น้ำตักลาบสุกให้เขาอยู่
กระเทียมเจียว
สแกนได้ไหม
ได้ค่ะ
ขาดกระเทียมเจียวไม่ได้ลาบ
อืม
หน้าอย่างเดียวนะคะ
นี่มีแกงนี้แล้วก็ลาบ เท่าไหร่คะ เป็น กินให้ครบทุกอย่างนะ
โอ้ยเดินมาทีนึงแล้ว เดินมาทีนึง
เอาแล้วอย่างนี้แม่คิดยังไงอะ
ก็อยู่ที่แกจะคิดอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเท่าไหร่อะ
เอา
ดูดิเนี่ยโอ้โหแม่โชว์ FC หน่อย
จ้า
โอ้โห
มาจากช่อง
อลังมาก
มาจากช่องไหนคะ
Suthisa Channel ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปติดตาม
โอเคค่ะ60
ให้ล้นจอเลย
ล้นเลยทีนี้ จุกจุก
เอาน้ำเงี้ยวอีกครับ
เนื้อชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
น้องคนนั้นคืออะไร
ใส่ถ้วยใส่ถุงค่ะ
ใส่ถุงดีกว่า จากบาท
50 บาทค่ะ
เป็น110 บาทเนาะ
จ้ะ
เอาทอนมา
เดี๋ยวหนูมาเอานะ
ร้านนี้สายๆก็หมดแล้วนะคุณผู้ชม แนะนำให้มาก่อน8 โมงนะคะ ถึงจะครบนะ
สั่งลาบดิบไว้3 ชุดแล้วก็แค่ไก่2เหรอ
จ้ะ50 บาท
แล้วลาบดิบ3แล้วก็ข้าวซอย2
ลูกค้าเริ่มเยอะเลยนะคะสายๆคนเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ข้าวซอย
เท่าไหร่คะ60 บาทค่ะ13กับแค่ไก่
เออ13กับแคไก่เธอ นี่อยู่นี่ตักแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
แค่ไก่ค่ะ อันนี้ชุดละ60นะคะ ค่ะมา
แม่อาหารเหนือนี่ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
อ๋อแม่เพิ่งมาอยู่สระบุรีนี่จ้ะ
ก็ก่อนหน้านี้ไม่ได้ขายเหรอคะ
ไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อแล้วแม่ทำอะไรอะ
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานสวยๆอยู่บ้าน แล้วก็มีฝีมือทางด้านนี้นะคุณผู้ชมก็เลยมาขายทำขายนะคะเนี่ย
ลืมโทรศัพท์มาแล้วลืม
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนป้าแมวเนี่ยก็มากันได้ทุกวันอาทิตย์นะคะตลาดเช้าตรงนี้นะประมาณ6โมงเช้า ถึงประมาณไม่เกิน9โมงเช้านะคะคุณผู้ชม แล้วก็อีกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะแม่
ตลาดบุญนาคค่ะ
ตลาดบุญนาคนะคะตรงนั้นจะหยุดทุกวันพฤหัส
กับวันจันทร์
วันจันทร์นะคะแล้วก็ตรงนี้2ที่ค่ะคุณผู้ชม มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะมาช้าอดนะคะร้านนี้แม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณแม่ค้าด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณพ่อค้าด้วย
ขอบคุณค่ะหนูขอติดตาม
<laughs>